นิทานเซ็นตอน ใบไม้ใบแรก ในป่าลึกที่ปกคลุมด้วยหมอกบางๆ มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ มันดูเหมือนจะผ่านกาลเวลามายาวนาน เปลือกของมันหยาบกร้าน มีรอยแยกที่บ่งบอกถึงความแห้งแล้ง รากของมันทอดยาวลงไปในดินที่แตกระแหง ท่ามกลางพันไม้ที่เขียวขจี ต้นไม้ต้นนี้ดูเหมือนจะไม่มีชีวิตอีกต่อไป ชายหนุ่มผู้รักธรรมชาติ และการเดินป่า บังเอิญเดินผ่านต้นไม้ต้นนั้น เขาหยุดมองมันด้วยความรู้สึกปะปน ระหว่างความเวทนาและความสงสัย ต้นไม้นี้ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เขาคิดในใจ ชายหนุ่มตัดสินใจจะช่วยมัน แม้ไม่รู้ว่ามันจะยังมีความหวังอยู่หรือไม่ เขานำถังไม้ไผ่ไปตักน้ำจากลำธารใกล้เคียงมารดลงบนโคนต้นไม้ เขาทำเช่นนี้ทุกวัน แม้ว่าแต่ละวันจะไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆ แต่เขายังคงเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ เวลาผ่านไปหลายเดือน ต้นไม้ยังคงไร้ใบหรือดอกใดๆ ที่แสดงถึงชีวิต ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ เขานั่งพักใต้ร่มเงาจางๆ ของต้นไม้พลางพึมพำกับตัวเอง ข้าทำสิ่งนี้เพื่ออะไร หรือว่าความพยายามของข้าจะสูญเปล่า ในขณะนั้น ชายชราผู้หนึ่งเดินผ่านมาพร้อมไม้เท้า เขาเห็นชายหนุ่มนั่งก้มหน้าครุ่นคิดอยู่ใต้ต้นไม้ จึงหยุดถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เหตุใดเจ้าจึงดูหม่นหมองเช่นนี้ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น เล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้ชายชราฟัง ทั้งความตั้งใจแรกเริ่ม และความรู้สึกท้อแท้ในตอนนี้ ชายชราฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะยิ้มและกล่าวด้วยความสงบ เจ้าแน่ใจหรือว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ชายหนุ่มมองต้นไม้ต้นนั้นอีกครั้งอย่างละเอียด และทันใดนั้น เขาก็สังเกตเห็นสิ่งเล็กๆ ที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อน ที่โคนต้นไม้มีใบเล็กๆ สีเขียวอ่อนกำลังผลิออกจากพื้นดิน มันอาจดูเล็กน้อย แต่เป็นสัญญาณแห่งชีวิตที่กลับมาอีกครั้ง ชายชรายิ้ม และกล่าวว่า บางครั้งการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ปรากฏให้เห็นในทันที เช่นเดียวกับต้นไม้ต้นนี้ การรดน้ำของเจ้าไม่ได้สร้างเพียงแค่ใบไม้ที่เจ้าเห็น แต่ได้หล่อเลี้ยงรากที่อยู่ลึกลงไปใต้ดิน จงจำไว้ว่า ความพยายามที่แท้จริง มักจะเกิดผลเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม ชายหนุ่มได้ยินดังนั้น รู้สึกถึงกำลังใจที่ถูกเติมเต็ม เขากลับมารดน้ำต้นไม้อย่างอดทน และมุ่งมั่น แม้เวลาจะผ่านไปอีกหลายปี แต่ต้นไม้ต้นนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ ใบเล็กๆ กลายเป็นกิ่งก้านใหญ่ที่เต็มไปด้วยใบเขียวชอุ่ม ดอกไม้สีสันสดใสบานสะพรั่ง และต้นไม้ก็กลายเป็นที่พักพิงของนก และสัตว์นานาชนิด ชายหนุ่มที่เคยท้อแท้ในวันนั้น มองดูต้นไม้ด้วยความภาคภูมิใจ เขาเข้าใจแล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดจากความเร็ว แต่จากการสั่งสมความพยายามและความอดทนในทุกๆวัน ข้อคิดสอนใจ ความสำเร็จในชีวิต เริ่มต้นจากความอดทนและความมุ่งมั่น อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆ ที่เราอาจมองไม่เห็น เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายใน และผลลัพธ์ที่งดงามจะปรากฏเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม